สบายดีทุกคนมนีเฮาสิเป็นเรียนน้ำตกตาดเสพ้เซื้องไล่เมืองสนามไซแขวงอัตะปือเขาจะบอกว่าในส่วนหนา้าฝนน้ำตกงามแห้งเฮาก็เลยว่าว่ามากการในหอบสามปีหลังจากโควิดที่ได้มาเนาะแต่บอกเลยว่าเส้นทางแบบบ่คคอยดีปาไหนาแต่ว่าพอมาหอดแลวก็ตดขุ่มแบบเมืองทั้งนางาบบ้าตด,ด,นะดงามเลยคือแบบว่างามตรงามเลยนะบสก้างสิว่าคืองามต้องมาเบ่งดรวยตัวเองนะว่า มันงามสมําไรอันนี้มันเพีงยงแต่อยนที่กล่องมันยังงามเสน่ห์ท่าว่าไม่เห็นกับตานะบอกเลยว่าบอพิดวังเส้นทางเปลือกน,นี้กบแบบบอพิดวังเลยนะก็คือเขาขี่ออกอ,ออกจากตัวเมืองสมัคีรีใส่ไปหอน,นําต๊ะก็ใส่ในี้ก็ใส่เวลาอยู่ประมาณอาสองชั่วโมงสองชั่วโมงหอดเพราะว่าเส้นทางมันอยากเปลือกยามฝนส่วนนี้เป็นส่วนเดินแปดแล้วก็บแบบ ฝนตกลินบวกกับที่ว่าปัจจุบันบ่มีผูมาสมบัติเนาะมันก็เลยว่าเส้นทางก็อยากเปลี่ยนแล้วก็อยากไปอยากในมันก็หกบางบอนนะนะไปตาดเซพาเซปองไลแนะนําให้ไปสวงยามฝนเนาะเดือนเดือนเจเดือนแปดเดือนเก่าสินแบบหนามหนามประมาณนี้เลยงามถ้าใครยังบุท่านเคยไปต้องลองต้องไปเห็นกับตาแล้วจะหูว่ามันอู้อลังการอันนี้งามบุญยาบรรยายีรายจนนอยสิว่าคิดตัว เป็นว่าไปหาชมในวิดีโอกันเองหรือบาาริสันก็ต้องไปด้วยตัวเองประมาณนี้แหละตามนี้เลย